เอาละค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายโทรศัพท์มาพูดคุยกับคุณหมอวิวัฒน์ได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 ส่วนท่านใดอยากจะสมัครเป็นสมาชิกรายการใช้เบอร์มือถือนะคะ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 ยังไงก็รีบโทรศัพท์มาไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกก็ดีนะคะหรือจะเป็นเรื่องของเทปรายการที่ได้ออกอากาศไปตอนนี้ทำออกมาหลายตอนเลยโทรศัพท์มาสอบถามที่ทีมงานได้นะคะเรากลับมาคุยกันเรื่องฝ้าต่อสักหน่อยหนึ่งค่ะอาจารย์ฝ้าเนี่ยจริงๆแล้วไม่น่าจะเกิดเฉพาะผู้หญิงใช่ไหมอาจารย์
ครับ ผู้ชายก็เกิดได้
แล้วมันมีความต่างกันไหมคะอาจารย์
ก็ อาจจะผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
เป็นน้อยกว่าเยอะ
อื
อย่างที่บอกคราวที่แล้วว่า
ม ค่ะ
ระบบของผู้หญิงมีอีกระบบหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับระบบที่เตรียมไว้สำหรับมีลูก
ค่ะ ค่ะ
มีประจำเดือนใช่ไหมว่าซับซ้อนกับคุณผู้ชายเยอะนะฮอร์โมนก็ซับซ้อนกว่าตั้งเยอะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับผู้ชายก็เป็นน้อยกว่า
ค่ะ อืแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าการเป็นฝ้าเนี่ยจะเป็นแต่เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียว
เยอะ ครับ ฮะ
ผู้ชายก็สามารถที่จะเป็นได้
เป็นได้ครับผู้ชายนี่
อืม ค่ะ
เป็นถ้าคนที่ออกแดดบ่อยๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโรค
ค่ะ
บางอย่างที่อาจจะระบบเลือดไม่ค่อยดี
อื
นะครับอันนั้นพวกนั้นอาจจะเป็นง่ายหน่อย
ม ค่ะค่ะค่ะ
นะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยเห็นผู้ชายเป็นฝ้าเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วถามว่าผู้หญิงผิวสีอื่น
ค่ะ
แล้วเป็นผู้หญิงผิวดำอย่างเงี้ยเขาเป็นฝ้าได้ไหมก็เป็นได้แต่ว่าฝ้าเขาเนี่ยจะดูไม่ชัด
ค่ะ เออได้ไหมอาจารย์ เพราะว่ามันกลืนกับสีผิว
เกินกับสีผิวพื้น
อืมอือฮึ
ของเขาไปแล้ว
ค่ะ
สีน้ำตาลเมื่อเจอสีดำเนี่ยมันก็ดูไม่ชัดเหมือนกับว่าผิวเขาอาจจะดูไม่ค่อยสะอาดไม่ได้ล้างหน้ามาที่จริงไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ อื
ก็เป็นฝ้า
มอ๋อ
อยู่นะครับ
ค่ะค่ะนะคะอาจารย์คะอาจารย์บอกว่าในทฤษฎีแพทย์จีนเนี่ยเรามองว่าสาเหตุของการเกิดฝ้าเนี่ยมองไปที่สองระบบใหญ่ๆอันดับแรกก็คือเรื่องของระบบเลือดอันที่สองก็คือความไม่สมดุลของเส้นลมปราณอย่างที่อาจารย์ได้แนะนำไปเมื่อตอนแรกนะคะ
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาของแพทย์จีนเนี่ยเราจะต้องเน้นไปที่สองอย่างนี้ ถูกไหมคะ
ใช่
อืม
ก็คือถ้าคุณกลัวเข็ม
ค่ะ
ก็กินยาจีน
อ๋อใช้ยาได้
ใช้ยาปรับอวัยวะภายในปรับเลือดลม
ค่ะ
นะครับ ปรับเลือดลม
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่
คำว่าชีวิตความเป็นอยู่ปรับยังไงคะอาจารย์
หมายความว่าคุณต้องนอนก่อน5 ทุ่ม
โอ้เหรออาจารย์
เพื่อให้ตับเนี่ย
อืม
ไม่ทำงานหนักมากเกินไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ความเครียด
ความเครียด
เพราะความเครียดเนี่ยมันทำให้ประจำเดือนแปรปรวน
ค่ะอาจารย์
หลายสาเหตุที่เป็นฝ้าเนี่ยดูได้จากประจำเดือนที่แปรปรวนไป
ค่ะ อื
นะครับเป็นต้นเหตุหนึ่งของการเป็นฝ้าอันนี้เป็นตัวบอกเหตุตัวหนึ่งเหมือนกัน
ม ค่ะ ค่ะ
ว่าประจำเดือนผิดปกติ
ค่ะ
ดังนั้นผู้หญิงวัยขนาดนั้นวัยกลางคนแล้วเนี่ยถ้าประจำเดือนยังผิดปกติอีก
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นอาจจะเป็นฝ้าได้ง่ายกว่าอีกคนหนึ่ง
อาหารการ
ซึ่งมีรอบเดือน
ที่ปกติ
ที่ปกติ
อาหารการกินมีส่วนไหมคะอาจารย์
มีฮะอาหารที่บำรุงเลือด
อาหารที่บำรุงเลือดเหรอคะ
อาหารที่มีบำรุงเลือดก็ถ้าเป็นแพทย์จีนก็จะดูว่า
อืม
อะไรที่มันเป็นสีแดง
อืม
สีแดงคือตัวแทนของเลือดเช่น
ควรกินหรือไม่ควรกิน
ควรกินบำรุงเลือด
อ๋อควรนะฮะ
นะฮะเพราะว่าสีมันคล้ายกับเลือด
อืม
ก็เลยแพทย์จีนโบราณก็เชื่อว่า มันมีโอกาสที่จะบำรุงเลือดแต่โดยความเป็นจริงก็ใช่
อืม ค่ะ
นะยาที่มีสีแดงเนี่ยมักจะบำรุงเลือดด้วยเพราะว่ามันอาจจะมีธาตุเหล็กสูง
ค่ะ ใช่ๆๆเพราะเวลาเนี่ยสมมุติว่าเราเคยไปบริจาคเลือด
อือฮึ
ขากลับมาคุณหมอก็จะให้ยามาก็จะออกสีอย่างนั้นเหมือนกันแดงๆคล้ำๆเหมือนกัน
ใช่ มันจะเป็นสีขี้ม้าหน่อย
อาใช่
นะสีขี้ม้าเพื่ออันนั้นก็คือ
นะคะจะเป็นแดงแดงอย่างนั้นเลย
สารตั้งต้นของ เลือดก็คือเหล็ก
อื
คุณหมอจะให้กินเหล็ก
มอะฮะ
เพื่อเป็นสารตั้งต้น
ค่ะ
เพื่ออันนั้นให้คุณไปนับหนึ่งใหม่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้ยาไปตั้งต้น
ต้องนอนก่อน5ทุ่มอย่าเครียดแล้วก็อาจจะควรที่จะเลือกบริโภคอาหารที่มีสรรพคุณในการบำรุงเลือด
ถูก
อาจารย์บอกว่าเอาง่ายๆเลยก็ดูถ้ามันสีแดงสีมันคล้ายเรามองว่าเลือดเราสีแดงเราก็พยายามทานอาหารหรืออะไรก็ตามที่มันมีสีแดงๆมันก็น่าจะมีส่วนได้
ก็คุณก็กลับไปดูว่าผักผลไม้อะไรที่มันสีแดง ที่นึกออกนะสีแดง
อืมมะเขือเทศแครอท
นั่นแหละ
แครอทก็มันไม่แดงแต่มันก็ส้มมันก็ใช้ได้
ใช่ใช่
อันนี้หมายถึงว่า หลังหมายถึงว่าใช้ควบคู่ในระหว่างที่เรากินยาถูกไหมอาจารย์
หรือในชีวิตปกติถ้าคุณไม่อยากป้องกันไม่ให้ฝ้าเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็ใช้วิธีนี้ก็ได้
อ๋อใช้ได้ใช่ไหมอืม
อันนี้คือการ คือถ้าเราเน้นแบบศาสตร์แพทย์จีนเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการป้องกันมากกว่าการรักษา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการรักษาเนี่ยมันย่อมยากกว่าการป้องกัน
อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นคุณก็ต้อง
ค่ะ
ทำยังไงไม่ให้ฝ้ามันเกิด
ค่ะ
ไม่ใช่ให้เกิดแล้วค่อยมารักษา
ถูกต้องค่ะใช่
นะหลายคนก็ เกิดฝ้าแล้วค่อยมาหาความรู้เรื่องฝ้า
ค่ะ
ไปซื้อหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กไปดูนู่นดูนี่เพื่อที่จะมาดูแลเรื่องฝ้าของตัวเอง
อืม ซึ่งมันเกิดไปแล้วอะ
แต่ มันเกิดไปแล้วนะ
อืม
ถ้าดีที่สุดคือป้องกันก่อนที่มันจะเป็นเช่น
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่ม อายุเริ่มเกิน35แล้ว
ค่ะ
เริ่มลูกเริ่มโตแล้วนะจากเด็กทารกเริ่มโตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ต้องเริ่มดูแลแดงแล้วว่าถ้าหลัง40แล้วเราจะเกิดฝ้านี่
อืม
ช่วงนี้เราก็ต้องดูว่า
อืม
เราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดอย่างไร
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญกว่า
ค่ะ
ที่จะมามัวนั่งรักษาแล้วก็มากลุ้มใจ
อย่างงั้นก่อนที่เราจะไปเรื่องรักษาเราป้องกันก่อนไหมอาจารย์
ถูกนะ
แล้วเดี๋ยวเบรกสุดท้ายเรามารักษากันอีกทีหนึ่งอะเอาป้องกันทำยังไงก่อนคะ
ครับ พยายามกินผลไม้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ที่มีวิตามินซีสูงๆอย่างเช่น
อย่างเช่น
เราเชื่อว่าถ้าคุณแม่ที่ตั้งท้องอยู่
ค่ะ
แล้วกินผลกีวี
กีวี
นะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งสักผลสองผล
ค่ะ
มันจะช่วยป้องกันหลังคลอดแล้วไม่เกิดฝ้า
อืม
แต่มีข้อแม้นะว่า ต้องดูว่าเราเป็นคนธาตุเย็นหรือเปล่าในศาสตร์แพทย์จีนสมมติว่าก่อนคุณป่วยหมอเคยวินิจฉัยแพทย์จีนนะแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะไม่ดูเรื่องธาตุ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ว่าคุณเป็นคนธาตุเย็นหรือเปล่าถ้าธาตุเย็นเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ดูจากอะไรดูจาก
ค่ะ
ถ่ายท้องเหลว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ผายลมบ่อยถ่ายท้องเหลว
อืม
เป็นคนกลัวหนาวอันนั้นคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มคนธาตุเย็น
ค่ะ อ
ดังนั้นการกินกีวีก็ไม่ควรกินวันละผลสองผลอาจจะอาทิตย์หนึ่งสักครั้งสองครั้ง
ืม ค่ะ ค่ะ
นะผลสองผลคือ
ค่ะ
เลื่อนไปเป็น1อาทิตย์ครั้งสองครั้ง
อืม
แทนที่จะเป็นผลสองผลแต่ถ้าตรงกันข้ามคุณเป็นคนที่ธาตุร้อน
ค่ะ ค่ะ
อุจจาระแข็ง
อืม
ลิ้นแข็งเจ็บมาขี้ร้อนเจ็บคอนะครับ
ขี้ร้อน ค่ะ
คุณก็อาจจะกินกีวีได้ซึ่งกีวีนั้นอาจจะช่วยคุณระบายท้องมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีกากใยมีอะไรของผลไม้
อืม
ช่วยคุณได้
แล้วถ้าไม่ใช่กีวีเอาแบบผลไม้ไทยล่ะคะอาจารย์
ผลไม้ไทยก็
ฝรั่งฝรั่งก็วิตามินซีสูงนะคะอาจารย์ส้ม
ถ้าที่เรา มีการวิจัยกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผลไม้หรือผักไทยเนี่ยก็มีพวกหัวไชเท้าหรือแครอท
หัวไชเท้า
หรือเล็กๆนะต้องเน้นว่ายังเบบี้อยู่นะคือ
อ๋อ อ๋อ
เล็กนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็พริกไทยอ่อน
อ๋อ อ้าว
แล้วก็มะเขือเทศ
เหรอ พริกไทยอ่อน
ส้
ส้ม
มเขียวหวานส้มอะไรพวกนี้ครับ
มะเขือเทศ ส้มมะเขือเทศนี่อ้อยยังพอว่าโอเคนะสีมันก็จะออกไปแนวแนวแดงนะอาจารย์พริกไทยอ่อนนี่มันไปเกี่ยวอะไรกับ
เขาพบว่ามันมีสารที่จะป้องกันไม่ให้เม็ดสีของผิวหนังเนี่ย
อืม
มีการเปลี่ยนแปลง ในทางที่จะดำขึ้นดำขึ้น
อ๋อ
นะครับ เราอาจจะผัด
อาจจะทำกับข้าวแล้วก็ใส่พริกไทยอ่อนเยอะๆหน่อยนึงอย่างนั้นก็ได้
ใช่ ครับ นะครับ
นะคะหรือจะเป็นพวกผลไม้อย่างพวกส้มมะเขือเทศจริงๆฝรั่งก็วิตามินซีสูงนะอาจารย์
ฝรั่งก็วิตามินซีสูงอะไรที่วิตามินซีสูงเนี่ยเขาเชื่อว่าวิตามินซีเนี่ยจะช่วย
นะฝรั่งก็ใช้ได้ อืม
ลดทอนสีของ
อืม
ฝ้าได้
อ๋ออีกตัวเนื้อฟักข้าวไอ้นั่นฟักข้าวนี่สีส้มเลยอาจารย์อันก็ใช้ได้เหมือนกัน
อะไรที่ออกแนวนี้แล้วก็มีวิตามินซีสูง
ได้เลย ได้เลยนะอืม
ได้เลยนะครับ แอปเปิ้ลอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงของจีนจะมีเก๋ากี้อาจารย์ที่สีแดงหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ใช่เกากี้ก็ได้เพราะเกากี้นี้ก็
พอได้อยู่ใช่ไหมฮะ
แนะวิธีง่ายๆในการกินเกากี้
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกากี้จะกินยังไง นะครับเอามาต้มแกงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับใส่แกงจืด
ค่ะ
ต้มแกงก็ได้หรืออีกวิธีหนึ่งคือเอาเกากี้ใส่ในถ้วยชา
อืม ค่ะ
นะครับแล้วเอาน้ำร้อนๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เทลงไป
ค่ะ
สักครึ่งหนึ่งแล้วก็เทออกเพื่อล้างสิ่งสกปรกแล้วก็เก็บไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เทน้ำร้อนลงไปใหม่แล้วก็
ค่ะ
ปิดฝาไว้
ค่ะ
ทานเป็น ทานเป็นน้ำชาตอนเช้าก็ได้
อื
หรือว่า
ม
กินชง 2-3 ครั้งจนเกากี้เนี่ย จืดไปเลย
อืมก็ได้
จะกินเม็ดก็ได้ไม่กินเม็ดก็ได้เม็ดเกากี้เนี่ยนะครับเพราะว่า
อืมค่ะค่ะ
นอกจากบำรุงสายตาแล้วเนี่ยเขาเป็นยาหลักที่จะดูแลเรื่องตับ
ค่ะ อืมใช้ได้เลย
อย่างที่เราบอกนะ
ค่ะค่ะ
บางคนที่ทำงานออฟฟิศแล้วสายตาดูมันจะเพี้ยนใช้วิธีนี้ของผมก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
คือกินเกากี้แทนที่จะกินกาแฟตอนเช้า
เออค่ะ
นะ ซื้อเกากี้จากเยาวราชมาก็เก็บไว้แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ชงแบบวิธีที่ผมบอก
ค่ะ
ที่ออฟฟิศเนี่ยนะ
อือฮึ
เพื่อถนอมสายตาได้ด้วยนะครับผมแนะนำคนไข้หลายคนที่สายตาเริ่มไม่ค่อยดีเพราะว่าดูตัวเลขเยอะดูคอมพิวเตอร์เยอะเนี่ยก็ใช้วิธีนี้
ค่ะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากจะได้เรื่องของบำรุงเลือดแล้วบำรุงไตบำรุงตับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะสำหรับเกากี้นะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเบอร์รี่อ่ะมันเป็นยากลางๆไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีผลข้างเคียงอะไรอืมค่ะอ่ะอันแรกอาจารย์หมอวิธีป้องกันก็คือกินผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆนะคะเพราะว่าถ้าเป็นลักษณะโภชนะบำบัดเนี่ยมันไม่มีผลข้างเคียงอะไรอยู่แล้วคุณทานเท่าที่ร่างกายคุณทานได้เลยเพราะคนเราเต็มที่มันก็อิ่มอะเนาะอาจารย์เนาะ
รุนแรงมา ใช่ครับ ครับ ฮะ
มันมื้อเดียวมันก็แค่อิ่มละวันนั้นมันไม่มีผลข้างเคียงอะไรอยู่แล้วนี่คือวิธีการป้องกันข้อแรกมีข้ออื่นอีกไหมคะอาจารย์
ครับ ก็อย่างอาม่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อาม่าคนจีนแก่ๆเนี่ย
ค่ะ
เขาจะถวายน้ำชาให้กับเจ้าหรือพระตอนเช้า
อืม อือฮึ
ตั้งไว้ตั้งแต่เช้าพอตกเย็นมาแทนที่จะ
อืม
เททิ้งลงท่อไปเนี่ย
ค่ะ
ก็เอามา ลูบไล้ที่หน้า เพื่อป้องกันฝ้า
น้ำ
นี่น้ำชาน้ำชาจีน
น้ำชา น้ำชาจีนนะฮะ
อันนี้ก็เป็นของที่ไม่ เรียกอะไรไม่เสียหลาย
อืม
นะครับไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ค่ะ เป็นชาจีนแบบราคาเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ ถ้า
อ๋อ
ก็ว่าชานี่ถ้าลอง
ค่ะ
มองสีเขาดีๆเนี่ยก็สีฟ้านั่นแหละ
อาใช่ๆๆเอาน้ำตาลเข้ม
นะครับเหมือนกับว่า ทาไว้ก่อนที่มันจะมา
ๆอาจารย์แล้วอย่างกรณีของบางบ้านที่อาจจะไม่ได้ถวายชาจีนให้กับเจ้า นะคะหรือว่าแฟนรายการบางท่านบอกว่าถวายแหมแต่ว่ากว่าฉันจะกลับบ้านส่วนใหญ่ทางบ้านเขาก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็สั่งไว้สิครับ
นะคะ ทำที่บ้านหรือไม่อย่างนั้นอยู่ในออฟฟิศดื่มชา แก้วสุดท้ายก็เอามาสักหน่อยนึง
ได้
ทาที่หน้าต้องทาเยอะขนาดไหนล่ะคะอาจารย์
ก็ทาพอเปียกเท่านั้นเราไม่ได้มากมายอะไรทาพอเปียก
ปกติแล้วเวลา
สมมติว่าเราก่อนออกจากบ้านถวายชาให้กับเจ้าหรือพระตอนเช้าแล้วกลับจากออฟฟิศก็มาทาก็ยังไม่เสียหาย
ค่ะ ก็ได้หรือตอนที่คุณดื่มชาที่ออฟฟิศเนี่ยแหละแต่คราวนี้ก็จะมีคำถามตามมาเอาน้ำไหนของชาอีกเพราะว่าชาบางคนเนี่ยจะดื่มหลายหลายรอบ
ก็ได้
ต้องเอาแบบน้ำสุดท้ายเลยไหมหรือน้ำแรกถึงจะเข้มข้นสุด
ถ้าน้ำสุดท้ายมันจะเข้มข้นน้อยไปหน่อย
อืมเอาน้ำแรกๆนะคะคือคุณอาจจะจิบชาแก้วแรกเสร็จแล้วเหลือสักหน่อยนึงแล้วก็เอามาทา นะคะ
ได้ครับ
แล้วก็ไม่ต้องล้างออกให้มันแห้งอยู่กับหน้าอย่างนั้นเลยนะคะ
ทิ้งไว้อย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
แล้วก่อนอาบน้ำตอนคืนก่อนนอนก็ล้างก็ออกก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่มี
อื มค่ะ
นะครับ
มีข้ออื่นอีกไหมคะอาจารย์
ข้ออื่นเนี่ยเท่าที่เขาสัมผัสมาเนี่ยก็คือต้องป้องกันนะอย่างที่บอกทีแรกว่าต้องป้องกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องฝ้าเนี่ยฝ้าเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ค่อนข้างจะรักษายากในบางเคส
จำเป็นต้องนอนก่อน5 ทุ่มไหมเหมือนวิธีรักษาที่อาจารย์บอก
ต้องสมควรนะ
เหรอคะอืม
นอนก่อน5 ทุ่ม
ค่ะ จำเป็นต้องนอนก่อน5 ทุ่มนะคะแล้วก็อาหารอะไรที่มันมีสรรพคุณในการบำรุงเลือดก็ทานเข้าไปเลยความเครียดก็ต้องลดลงไป
ครับ
นี่คือวิธีการป้องกันที่จะไม่ให้มันเป็นฝ้า
แล้วก็ดูเรื่องประจำเดือนว่าถ้ามันผิดเพี้ยนเนี่ยก็ต้องหาหมอรักษาให้มันเข้ารูปเข้ารอย
อืม
นะครับอันนั้นเป็นต้นเหตุหนึ่งที่มันจะบอกเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ประจำเดือนอย่าให้ผิดปกติ นะคะ มันจะมีเรื่องของวิธีการรักษาเรารู้วิธีการป้องกันแล้วล่ะค่ะคราวนี้เราก็ไปสู่กระบวนการการรักษาละเพราะว่าฝ้าเนี่ยนะคะอย่าว่าแต่ฝ้าเลยค่ะอะไรก็ตามที่มันทำให้ ผิวหน้าของเรานะคะหรือว่าตัวเราเองเรามีความรู้สึกมันมีจุดบกพร่องเนี่ยเราก็จะรู้สึกมันไม่ค่อยมั่นใจละเวลาจะไปทำงานหรือเวลาจะไปพบปะเจอกับลูกค้าก็ตามเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราคุยกันว่าเกิดจากอะไรแล้วเราคุยวิธีการป้องกันแล้วคราวนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการรักษานะคะว่าเมื่อเป็นแล้วเนี่ยจะรักษาอย่างไรท่านใดที่มีคำถามนะคะโทรศัพท์มาสอบถามได้ 02 689 3673 02 689 3673 พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ